ตงตงเดอะสตาร์เซอร์ไพรส์ขอน้องเบสเป็นแฟนได้สำเร็จ เป็นอีกหนึ่งคู่รักที่สนิทสนมกันมาสักพักใหญ่แล้วล่ะค่ะสำหรับน้องเบสลูกสาวสมรักคำสิงห์อดีตนักมวยชื่อดัง ที่ตอนนี้ก็กำลังเปิดตัวคบหาดูใจกับตงตงเดอะสตาร์อย่างเป็นทางการ โดยล่าสุดทางด้านฝ่ายชายได้ออกมาเผยโมเมนต์ขอน้องเบสเป็นแฟนได้สำเร็จ โดยระบุข้อความผ่านทางไอจีว่าเป็นแฟนกัน @เบสคำสิงห์ถึงแม้จะช้าแต่ก็คิดว่าไม่สายเกินไปสำหรับเราพี่รักหนูนะครับและทางด้านไอจีส่วนตัวของน้องเบสก็ได้โพสต์ข้อความว่าเป็นแฟนกันขอบคุณนะคะพี่ตงตง สวยงามมากๆ น่ารักมากๆ ไม่รู้จะพูดอะไร นอกจากขอบคุณ ขอบคุณจริงๆ จากใจค่ะ ไม่มีอะไรที่ช้าเกินไป สายเกินไป ขอบคุณที่ตั้งใจทำให้หนู จะตอนไหนเวลาไหนหนูก็รักพี่นะ วงเล็บสถานะมีแฟนแล้ว รักนะคุณแฟน ในเวลาต่อมาก็มีแฟนคลับ แล้วก็เพื่อนในวงการที่เข้ามาแสดงความยินดีกันอย่างล้นหลาม ซึ่งหลายๆ คนก็มองว่าเป็นสิ่งที่ดีมากในการขอเป็นแฟนอย่างเป็นทางการ เหมือนให้เกียรติผู้หญิงเป็นต้น